สวัสดีครับพบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับใครกดติดตามขอให้ เฮงเฮงรวยรวยครับวันนี้ครับ มาแนะนำวัตถุมงคลนะครับอีกหนึ่งรุ่นของหลวงปู่แสนปะสันโนนะครับ กับเหรียญรุ่นอะไรเนี่ยเหรียญเศรษฐีทันใจครับ รวมมหาชนวน9รุ่นโอ้โห ปี 2562ครับรุ่นนี้เป็นรูปทรงเหรียญ ทรงกลมนะครับนี่ทรงกลมพิมพ์หลวงปู่แสนครึ่งองค์หันข้างโอ้โห รูปแบบเหรียญรุ่นนี้ก็ข้างหลังเป็นอะไรครับโอ้โหข้างหลังก็เป็นยันของหลวงปู่แสนแล้วก็มีถุง เงินถุงทองนะครับเดี๋ยวมาดูจำนวนการจัดสร้างกันก่อนนะครับรุ่นนี้ก็เป็นรายการรุ่นเนื้อเหมือนกันหน้ากล่องนี่เขียนรายการพระชัดเจนนะครับเดี๋ยวมาดูจำนวนการจัดสร้างก่อนสำหรับรุ่นนี้ครับสำหรับเหรียญ เศรษฐีทันใจนะครับ ชื่อรุ่นคือเศรษฐีทันใจนะรุ่นนี้รวมมหาจำนวนถึง9รุ่นนะครับ รุ่นนี้รุ่นเศรษฐีทันใจเนี่ยนะครับจำนวนการจัดสร้างอยู่ที่555ลังครับ1ลังการันตีเนื้อเงิน2เหรียญครับ การันตีเนื้อเงิน2เหรียญนะครับ เนื้อนวะเพียบเลยโอ้โห อันนี้ดูให้ดีนะเนื้อนวะเนี่ย เนื้อนวะถึงรายการที่17เลยนะครับระวังให้ดีนะเดี๋ยวท่านนึกว่าเห็นรายการที่17นึกว่าเนื้อทองแดงนะครับโอ้โห1ลังนวะอื้อเลยเนี่ยกี่เหรียญแล้วเนี่ยผมว่าเดี๋ยวทำกันนะ1ลังนวะ2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16โอ้โหประมาณ15 16เหรียญเลย1ลังอ่ะโอ้โหโหดจัดนะ นวะโหดจัดนะครับรุ่นนี้ใครมีระวะใครมีก็โอ้โหน่าจะมีนวะได้เนี่ย <laughs> ดูครับ 3K 999เหรียญแล้วก็มีชุบ 2K นะครับชุบเงินชุบทองพ่นทรายชุบหน้าพ่นทรายนี่ผมมีตัวอย่างชุบเงินชุบทองนะครับ โอ้โหนวะนี่หาง่ายกว่าเนื้ออื่นอีกนะเนี่ยนี่เนื้อบาก้าเนื้อฉนวนผมก็มีฉนวนลงยาฟ้านะครับจัดสร้าง99เหรียญเองโอ้โหฉนวนมีแค่ เนื้อฉนวนมีแค่28ราย28มีแค่4รายการเองอ่ะโอ้โหใช่ว่าฉนวนหายากนะเนี่ย โอ้โหแล้วก็มีนี่ครับตัวอย่างเมื่อกี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำหน้าชุบ 3K นะครับจัดสร้าง999เหรียญเหมือนกันนะครับแล้วก็มีเนื้อพวกเนื้อทองฝาบาทเนื้อสัตตะ เนื้อทองแดงผิวลึงเนื้อตะกั่วนะครับแล้วก็เนื้ออะไรเนี่ยทองแดงแช่น้ำมนต์โอ้โหเจาะห่วงพิเศษโอ้โหถ้ามีเจาะห่วงแล้วมีตอกน้ำเลิกพิเศษด้วยรายการที่หาสารเนื้อทองแดงมหาชนวนรวมมวลสารตอกน้ำเลิกโอ้โหจัดสร้าง 2,562 เหรียญนะครับมาเดี๋ยวเราไปดูจำนวนการจัดสร้างก่อนโอ้โหนี่รูปชัดเจนนะ มาเดี๋ยวไปดูจำนวนการจัดสร้างครับ ไปดูรูปแบบเหรียญเหรียญแรกก่อน เหรียญแรกนี่ครับนี่รายการที่32นะครับ ก็จะเป็นเนื้อโอ้โหหมายเลขอะไร400โอ้โหทุกเหรียญต่อโค้ดอุนี่ต่อโค้ดอุอย่างนี้นะครับต่อโค้ดอุอย่างนี้นะทุกเหรียญโอ้โห ถือว่าสวยเลยนะครับเหรียญหลวงปู่แสนอย่างนี้ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำหน้ากาก 3K หน้ากาก 3K นะครับ โอ้โหหน้ากาก 3K ด้านหลังก็จะเป็น เขียนว่าชื่อรุ่นเศรษฐีทันใจโอ้โหดูเส้นสายเหรียญดิ คนแรกคนนึกว่านวะดูเส้นสายเต็มเลยนะครับนี่ วัดบ้านหนองจิกนะครับปี 2562 มาต่อไปมาดูเหรียญรายการที่ 23 ครับ ชุบเงินพ่นทรายนี่อันนี้ชุบเงินพ่นทรายนะครับ ชุบเงินพ่นทรายจัดสร้างเท่าไหร่ครับ 1,299 เหรียญโอ้โหผมเกิดได้นะผมก็ได้เหรียญสุดท้าย <laughs> โอ้นี่ต่อโค้ดอุ้ยต่อคนละโค้ดเหรอ อันนี้ต่อโค้ดอย่างนี้อันนี้ต่อโค้ดเดียวกันไหมลองดูเลยนะ โอ้มันก็คนละโค้ดเลยนะเนี่ย มาดูกันครับนี่พ่นทรายต่อไป ชุบทองพ่นทรายครับนี่ชุบทอง ชุบทองใครชอบชุบทองพ่นทราย โหดี887ดีไม่888นะโอ้ต่อโค้ดตรงที่สังคติเห็นไหมครับ ต่อโค้ดแต่ละเหรียญต่อโค้ดไม่เหมือนต่อโค้ดคนละตำแหน่งเลยนะเนี่ยแล้วเหรียญสุดท้ายครับเป็นรายการที่27ครับเนื้อฉนวนลงยาพื้น อันนี้พื้นเขียวหรือพื้นฟ้าเขาบอกพื้นเขียวเหรอพื้นเขียวนะครับนี่ โบแดงโอ้โหเนื้อมหาชนวนนะลงยาคุยพื้นโอ้ยงานลงยาก็สวยเลยนะครับ ต่อโค้ดอยู่ไหนนี่ต่อโค้ดอยู่ข้างบนเห็นไหมครับ อ๋อต่อโค้ดไม่เหมือนกันด้วยนี่ต่อโค้ดอยู่ข้างบนเห็นไหมครับโอ้โหเนื้อมหาชนวนมีแค่3รายการสร้างน้อยด้วยนะครับใครสนใจบูชาวัตถุมงคลก็ติดต่อที่เฟซ เอ็มสายบุญหรือ Line ID ซุปเอ็ม6769นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะครับ คลาดแคล้วปลอดภัยนะครับ มีโชคมีลาภสวัสดีครับ